มาที่ข้อสุดท้ายนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกันนะครับรางวัลที่กันภูมิใจมากที่สุด เกี่ยวกับเรื่องอะไรระหว่าง มารยาทหรือว่าเสียสละครับ
เสียสละนี่เสียลองกองเสียอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับพี่เสียลองกองเนี่ยมันต้องต้องเสียละกรรมด้วย
อ่า
เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนประมาณป
ว่า
.หก นะครับทุกคนตอนกันอยู่ป .หก เนี่ยเขาจะมีเอ่อรางวัลอ่ะเรื่องมารยาทก่อนดีกว่า
อืม ได้
คือคือกันนะพออยู่ป .หก ใช่ป่ะเหมือนช่วงนั้นน่ะมันก็จะเป็นแบบช่วงที่แบบว่าเออเข้าไปโรงเรียนใหม่
อืม
อืมแล้วเมื่อก่อนตอนสมัยเด็กกันย้ายโรงเรียนบ่อยมาก
อ่าฮะ
เพราะพอย้ายเข้าไปเนี่ยกันก็ไปไปเจอกับคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าอยู่ตัวคนเดียวก่อนยังไม่ค่อยสนิทกับใครแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนมารยาทดีแต่รู้สึกว่าเออยิ้มยิ้มเออเป็นคนตัวเราเป็นคนที่แบบ
อ่าฮะ หยิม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 
ไม่ค่อยสู้คนอยู่แล้วไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วก็จะแบบว่าเจอใครก็จะแบบว่าหวัดดีนู่นนี่นั่นจนเขามีแบบว่าได้รางวัลจนได้แบบว่ารางวัลแบบมารยาทอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเรียบร้อยมากเพราะเรา
ทักทายเพื่อนแล้วเพื่อนโหวตให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่เพราะว่าเราเราเข้าไปโรงเรียนนั้นใหม่ๆไงเราก็ยังไม่รู้จักใครอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นก็เออเป็นกันเนี่ยแหละอืมก็
อ่า อ่าฮะ
ตอนแรกได้มารยาทดีตอนหลังมารยาททราม
<laughs> ไม่ทราบ
ได้แค่ปีเดียวดีได้แค่ปีเดียว
มารยาทเหมือนกันเออเสีย
อ่าฮะ
อ่า
สละ
ส่วนเสียสละนะครับรางวัลเสียสละนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าช่วงตอนประมาณเป็นมแล้วอืมมัธยมแล้วเอออยู่ที่เออเออโรงเรียนที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนชื่อไปยังตรงเอกมัย
มัธยม อ่า
ครับ
เขายังเล่าไม่จบเลย
เออยังไม่จบ ช่วงนั้นเนี่ยเสียสละใช่ไหมกันอ่ะเอาเอาจริงๆอ่ะกันทั้งสองอันเนี้ยกันเป็นคนที่ทำทั้งสองอย่างนะจริงๆแล้ว
อ๋อแต่ว่ามีอันหนึ่งที่ภูมิใจที่สุด
ใช่แต่มีอันหนึ่งที่ภูมิใจที่สุดเพราะว่าเสียสละเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆมากเพราะว่าบางทีกันก็อาจจะแบบว่าช่วยนู่นช่วยนี่ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
อืมนั่นแหละครับก็เลยจะเป็นสองเรื่องนี้
ตาแข็งใส่ด้วยถึงเวลาตัดสินใจแล้วครับทั้งทีม A แล้วก็ทีม B ทีม A ส่งตัวแทนออกมาซิเป็นใครนะ
ผมเสียสละ
โอเค ไป
ไว้กับณนนท์ถ้าพร้อมแล้วก็ music
อุ๊ย
โอ้โห
อืม
แต่ไว้ขอแรงๆ
อุ้ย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 
ดังตึ้งดังตึ้ง แต่จริงๆมึงลงก่อนนะแต่มึงแค่ทรงตัวไม่ได้แค่นั้นเอง
ผมแบบ
เออ โดนเบียดโดนเบียด
ผมอะรู้สึกว่า เออผมไม่รู้นะว่าผมผมอิงจากที่ผมเคยได้ยินมาตอนเด็กๆรางวัลเสียสละผมอะไม่ไม่เคยได้ยิน
อืม
มันจะมีแต่รางวัลมารยาทอะไรอย่างเงี้ยมารยาทดีการแบบมารยาทในการไหว้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่รางวัลเสียสละ
อืม อืม
ได้
ไม่เคยได้ยินก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมารยาท
อืม
ตอนแรกพี่บอลก็จะเลือกนี่แหละมารยาท
อ่า อ๋อแต่แต่แต่ก็เสียสละไงให้น้องไง
เออ
ก็เสียสละให้น้องไงก็อยากจะออกเสียสละ
เออ
อ่า
โอเค อ่าไม่เป็นไรนะครับในข้อนี้นะครับทีม บี ได้คะแนนไป